คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการดวลเพลงดังพลังอาชีพ จบแล้วชมรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดทะเลเดือด ต่อด้วยข่าวเย็นประเด็นร้อน และรายการถกไม่เถียงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมห้องข่าวภาคเที่ยง จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ต่อด้วยรายการเที่ยงบันเทิงสด และเจ็ดสีช่วยชาวบ้านค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการติดลมบน จบแล้วชมรายการวันลุมพินีฮีโร่สต่อด้วยรายการสเก็ตข่าว Special ค่ะ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 จากสสส นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับมิกทองระยาและเจนนี่ชยิสรา ในละครชุดพรหมพยศ ต่อด้วยละครชุดพริกกับเกลือค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครดังที่คิดถึง เสนอละครชุดโซ่เสน่หา ต่อด้วยห้องข่าวภาคเที่ยงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดสาวน้อยร้อยไมล์ต่อด้วยข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก จบแล้วชมรายการชุมทางฮอตโชว์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดภูเขาเงาพยัคฆ์จบแล้วชมละครชุดสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดพริกกับเกลือ จบแล้วชมรายการทิศจอรอดู และรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง 7 HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการเจ้าข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิด ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสี รายการสนามข่าวกีฬา และรายการเงินทองของจริงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดสมบัติมหาเฮง จบแล้วชมรายการไทยรักสุขภาพค่ะ